มายังไงเนี่ย เอ้า หมานเฉยเลย มาไม่ขันนะครับ นกตัวนี้มาไม่ขันครับผม โอ้โห อะไรเนี่ย นึกว่าจะไม่หมานแล้ว โอ้ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ้าวหมานเฉย ดูหน่อยดูหน่อย มาเงียบๆครับ นกตัวนี้มาเงียบๆดูที่นี่ โอ้ สะพายสวยดี ดูครับ ตัว อืม ตูดแดง แปด เดือย โอเคครับ มาเงียบๆอะครับตัวนี้ ผมว่าจะมาเก็บซิงนะนี่ ผมเดินมาผมได้ยินเสียงมัน เหมือนเสียงปีกดินปีนปั๊บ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 นะหู ตกใจเลย ก็เลยรีบวิ่งมาดู ดีไม่ตายก่อนนี่ มาเงียบๆเลยนกตัวนี้ โอ้หมานเฉย โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ